สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ วันนี้พบกันบ่อยเหลือเกินครับผมกับช่วงมุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้ครับกับช่วงซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมวันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณลูกค้าผู้หญิงสุดสวยท่านหนึ่งครับผมมาครั้งเดียวก็ซื้อรถเหมือนกันนะครับผมถ้าไม่ผิดนะครับข่าวมาแบบนี้เดี๋ยวลองตามผมไปสัมภาษณ์คุณลูกค้าผู้หญิงสุดสวยท่านนี้กันได้เลยครับผมเชิญเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผมสัมภาษณ์คุณอะไรอยู่ครับ
พัดค่ะ
คุณพัฒนะครับคุณพัฒวันนี้มา มาดูรถ
มาดูรถ
มาดูรถเป็นรถอะไรเอ่ย
เออ MU-X ค่ะ
MU-X นะครับ
เหมือน
อันนี้มาครั้งเดียวครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
เราก็ซื้อเลย
ซื้อเลยจอง
ซื้อเลยนะครับโอ้แล้วซื้อกับเซลล์ชื่ออะไรครับ
อ่าคุณเช็คค่ะ
คุณเช็คซื้อเซลล์เช็ค ต้องถามคุณพัฒหน่อยครับว่ารู้จักโตออโต้คาร์จากสื่อไหนหรอครับ
ก็เพจอะค่ะ Facebook
จากเพจ
ใช่
ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์
ใช่
คือไม่ได้ผ่านมาคือพี่
ไม่เลย
พี่ผู้หญิงดูมาจากเพจเลย
ใช่
ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ถูกไหมครับ
ใช่ไม่มีใครแนะนำเลยก็
ไม่มีใครแนะนำเลยก็คือดูจากเพจมา
ใช่ ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นโตออโต้คาร์ล่ะครับ
ก็เห็นในเพจเขาว่าเออจัดได้ทุกอาชีพออกรถได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาลองดูเพราะว่าไปก่อนหน้านี้ไปที่อื่นมามันไม่ผ่านไงค่ะ
อืม
อืม
ก็คือพูดง่ายๆคือที่นี่มีบริการ support คุณลูกค้าตอบโจทย์ความต้องการของคุณลูกค้าได้ถูกไหมครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตัวรถเนี่ยดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะ ราคาสุแล้วก็ราคาก็ไม่แพงแล้วก็สวยรถสภาพดี
ราคาถือว่าถือว่าถูกได้ไหมครับหรือว่าแพงเลยครับ
คือ เออไม่แพงค่ะ
ตรงๆได้เลยครับราคาไม่แพงนะครับผม
ไม่แพง
โอเคถ้างั้น ขออนุญาต
ค่ะ
ชี้แจงให้ทางคุณพัฒฟังด้วยว่าเราขายถูกสุดในสภาพรถสวยมีรับประกันแต่คุณผู้หญิงตรวจสอบได้เองเลยครับนะครับ
<laughs> ค่ะ
อ่านะครับแล้วก็ในส่วนของรถวันนี้ได้ลองขับไหม
ยังค่ะยัง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้ลองขับเอายังไงก็ได้ต้องให้คุณผู้หญิงคือคุณพัฒได้ซื้อรถด้วยความมั่นใจแบบ
รอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับผมยินดีเลยครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วถามหน่อยครับว่าในอนาคตถ้าอยากจะ
อืม
ให้คุณผู้หญิงกลับมาซื้อกับที่ทางโตโต้คาร์อีกบริษัทต้องมีนโยบายแบบไหนดีครับ
นโยบายเหรอคะจริงๆมันก็ก็ดีหมดทุกอย่างแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วก็คือคุณผู้หญิงก็คือแค่บอกว่าให้ฉันใช้รถไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ก็ อ๋อ
เดี๋ยวผ่านไป สามสี่ ปีฉันเบื่อถ้าเกิดว่ารถเธอดีแบบนี้บริการเธอดีแบบนี้
เออจะกลับมาใหม่
จะกลับมาซื้อใหม่โอเคครับผมงั้นรอรอรอวันนั้นเลยนะครับผมล่วงหน้าเลยครับผมถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตอย่างสุดท้ายนะครับคือจะตรวจสอบการทำงานของเซลล์เช็คนะครับว่าผ่านเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจไหมในสายตาของคุณพัฒนะครับ
<laughs> ใช่ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ถ้ากรณีที่ผ่านจะรบกวนขอนิ้วไลค์ให้หน่อย นะครับ
ค่ะ
แล้ว เซลเช็คจะได้ถ่ายรูปด้วยนะครับกับทางคุณพัฒน์สุดสวยนะครับกรณีถ้าไม่ผ่าน จะรบกวนคุณพัฒน์ยืนเฉยๆได้เลยนะครับหลังจากที่ผมนับหนึ่ง สอง สามไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ายืนเฉยๆก็แสดงว่าไม่ผ่านบริษัทจะนำข้อมูลไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเซลเช็คนะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณพัฒน์สุดสวยหรือไม่นะครับทำไมวันนี้มีแต่คนซื้อ MU-X งงจัง เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม ผมก็ตื่นเต้นด้วยนะเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็ก็มีเว นั่งรอด้วยกัน
ก่อนหน้านี้ก็ MU-X โอเค
ไม่
ออกก่อนหน้านี้ก็ MU-X ออกโอเคคุณพัฒน์ดูอยู่ด้วยกันโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม หนึ่งครับ สองครับ และสามครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ในฐานะเป็นตัวแทนบริษัทและเซลเช็คขอขอบคุณคุณลูกค้าขอให้คุณลูกค้าและครอบครัวมีความสุขความเจริญตลอดไปครับผมเราจะดูแลรถและบริการให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ